มาแล้วฮะ ตอนนี้เรากำลังจะข้าม เรือข้ามฟากไปที่วัดอรุณรุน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  ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักสี่โมงครึ่งนะฮะ เราขึ้นที่ท่าเรือท่าเตียนนะฮะ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นนะ ข้ามไปวัดนะฮะ ท่าเรือข้ามไฟ วัดอรุณ อ้าวตรงนี้นี่เอง อ๋อ ตรงนี้เอง แป๊บเดียว ลงเรือแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะข้ามไปวัดฝั่งโน้นนะ
นาโนนาโนถ่ายแล้ว
มาด้านหน้าแล้วกัน ร้อนเลยตรงนี้ ได้ไหม มาดิ
ร้อนเปล่า
เข้าไปข้างในดิงั้นเลย
นั่นแหละทำไมเรา 天气有点晒耶，好晒啊！
นี่นั่งเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งโน้นให้แป๊บเดียวประมาณสัก ได้ห้าสิบเมตรหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โหงดงามงดงาม ท่าเรือท่าเตียน เปิดตีห้าปิดทุ่มหนึ่ง ขึ้นเรือมาแล้วนะครับ เข้าพื้นที่แล้วนะฮะวัดอรุณ เดี๋ยวรอสมาชิกแป๊บหนึ่ง
พี่ร้อยห้าสิบบาทเองห้องแอร์ด้วย
ไป
ไปห้องแอร์แต่งสบายเย็นสบายร้อยห้าสิบบาทเอง มามีช่างให้ด้วยนะ
นี่ไงเขาก็ถ่าย
เนี่ยก็ถ่ายกันสวยๆบาทร้อยห้าสิบบาทที่อื่นแพงข้างในสามร้อย
เอาเหรอเออ
ไปพี่พาไปห้องแอร์เย็นสบาย
นานไหมเนี่ย
ไม่นานแต่งแค่สิบนาทีก็เสร็จแล้วถ่ายแค่พันมา
จะเอาไหม
ไม่แล้วแต่คนใส่ไม่ได้เกี่ยวเลย เออ
น่าจะแต่งไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดิน
เสียเวลาไหม
เธอดูเขาดิแค่นี้เดียวมันไม่เป็นไรหรอก เขาแต่งให้มีช่างแล้วก็แต่งมากสนุกเขาแต่ง
โอ้มีแต่คนแต่งชุดไทยเลยนะ คนแต่งชุดไทยเยอะนะ คนแต่งชุดไทยเยอะอยู่
แต่งไทยกันเก่ง
เอ่อทุกมุมเลย หล่อเหลาเอาการ
In November, in December, he came from the sea, from the ocean by boat to Chao Phraya River.
Anna, Skechers slippers.
เขาห้ามขึ้นเขาขึ้นได้นี่ อ๋อมีทางเข้าทางโน้นนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ต่างชาติเขาก็จะแต่งชุดไทยกันนะ เนี่ย เต็มเลย
ไปนั่งกัน
ไม่เนี่ยเดี๋ยวก็ไปถ่ายในนี้ให้เสร็จก่อนมา
等会儿，等会儿人有点多。
นานเหมือนกัน อายุเยอะเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง อ๋อ ตรงนี้มันมีท่าเรือหลายท่าเลยนะ สองสามท่านะฮะ ที่เข้ามาวัดอรุณเนี่ย เออ เมื่อกี้เรามาจากท่าท่าเตียน เนี่ยเราก็จะเข้าไปฝั่งนี้นะฮะ
Batu et ils sont arrivés le plus
ว้าว ว้าว นี่ไง วัดอรุณ ที่มีชื่ออยู่นี่เอง มีแต่คนแต่งตัวถ่ายรูปนะ โอ้โหเต็มเลย เยอะมาก โอ้โห เยอะจริงๆ โฟโต้ยืนตรงนี้ดิ อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้อ่ะหนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม โอเค อืมแต่งกันเยอะเลย